มาครับพี่น้องมาทำ บ่วง ดักหนูแบบมีคานเหยียบครับมาดูใกล้ๆครับ นี่วัดจากตรงนี้นะครับ ถ้าดินอ่อนก็เอาลึกๆจิกหน่อยครับถ้าดินแข็งก็ เอาตื้นๆของผมดินบ้านผมอ่อนเนอะช่วงนี้ ที่ใช้ประมาณนี้ครับ อันนี้เจาะรูเอาไว้ใส่ลวด อันข้างบนนี่เจาะรูเอาไว้ใส่ใส่บ่วงครับ กะเอาครับพี่น้องกะเอาเลยเด้อนี่สูตรนี่กะเอาอย่างเดียว นี่ครับ เจาะ เจาะนี่โซนแล้วนี่ เห็นไหมครับโซน นี่ไปใส่ลวด อันนี้ใส่ได้ ไปแบบไวเลย ตรงนี้คือ อันนี้คือเอาไปใส่เดียครับมันจะมีเดียใช่ไหมนี่ เดี๋ยวสลักเกาะตรงนี้ครับนี่ เกาะตรงนี้ นี่ครับพี่น้อง อันตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ทำสลักมันครับตรงนี้ สลักเดีย เดียตัวนี้ครับ ได้แล้วครับ ประมาณนี้เลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นทำ ทำสลักครับ ทำตัวใส่เดี๋ยว ตรงมีครีมเลยนะครับหนีบลวดนะครับ หมุนครับหมุนหมุนหมุน เนี่ยหายแผลเป็นรูปแบบนี้ครับ ใส่ตรงนี้ครับ ที่เจาะรูไป ลิงเข้าไปเลยครับนี่ นี่ครับ ได้นะ ที่นี่ก็จะเป็นบ่วงครับบ่วง บ่วงก็จะมัดแบบนี้เลยครับ ขมวดนี่นะครับ ครับเป็นบ่วงแล้วครับ ใส่เข้าไปให้เป็นบ่วงครับเนี่ยเป็นบ่วงละ เวลาคอหนู ที่นี่ใส่ ก็จะเป็นใส่ฟางนี่ครับเนี่ย ใส่บ่วงครับใส่บ่วงไว้เลย เนี่ยจะเป็นบ่วงแล้วครับเนี่ย อ่าอันนี้อันนี้ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน นี่ก็มาทำลายไหมครับทำลายข้างล่าง ลวดก็กะเอาเลยครับเนี่ยกะเอาคือกันครับ คดมาอย่างนี้เลยครับลวด เป็นอย่างนี้ครับ ครีม หนีบ ตรงนี้พยายามให้ทำให้เป็นปุ่มนะครับตรงนี้ให้เป็นปุ่มเอาไว้ทำสลักใส่ไดครับใส่ใส่เดีย นี่ครับให้เป็นปุ่มอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ บางคนก็ทำตื้นบางคนก็ทำลึกครับ นี่ครับที่นี่มาใส่ตัวนี้ครับ นี่ใส่เดียตัวนี้ไป ฟัง ครับเห็นไหม ให้โค้งงอโยกได้ครับเห็นไหม เนี่ยให้มันโยกได้อย่างนี้นะครับเนี่ยให้ลงอย่างนี้นะ อืม ครับ ให้ไล่เนี่ยโยกได้ อ่าที่นี่ก็วัด วัดทำสลักครับนี่ ตัวสลักก็เอาง่ายๆเลยครับไม้ตะเกียบหาไม้ตะเกียบมาเลยครับ ง่ายดีครับนี่ มัดตัวนี้ครับ มัดตัวสลักนี่ อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ จักจับนี่เลยครับ ตัดเลยครับ ทำแบบสูตรเร่งด่วน นี่ก็จะเป็น สลักเดียวนะครับ อันนี้ก็บักหัวที่นี้ครับเวลาเรามัด ทีนี้ก็จะเป็นมัดยางครับพี่น้อง มัดยางก็เอาเลยครับ มัดยางมัดยากนิดนึงนะครับอัน ครับ มัดไว้นิดนึงครับทำให้มัดไปแล้วยางรุด ยางคายออกได้ หัวฟางครับพี่น้อง นี่ก็ ใส่ยางตัวนี้ครับ เนี่ยเอาตึงๆไว้เลยครับ นี่ก็ เนี่ยมัดหัวเลย อันนี้ก็มัด สลักครับ มัดตรงนี้ก็มัดให้แน่นๆเลยนะครับมัดชิดๆเลยครับชิดๆตัวกระตัวยางตรงนี้เลยชิดๆเลยชิดได้ถ้าไรยิงดี วิธีมัดก็ขมวดนี่เลยครับ ดึงแน่นๆนะครับ โอเคแน่นแล้วครับ ตัดออกเลยได้เหลือ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่มาลองทำดักดูครับ พี่น้อง ต่อต่อ ซึ่งขึ้นยากนิดนึงครับยางแข็ง บ่วงตีออก บ่วงตีออกเฉยอะ บ่วงซึ่งตั้งยากครับได้ได้เนาะ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ตั้งประมาณนี้ก็ได้ ครับเวลาหนู เวลาหนูวิ่งผ่านนะครับเขาจะเอาขาหน้าหรือว่าท้องเนี่ยเหยียบปั๊บ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวกลางสวัสดีครับ